โอ้โห ปากเปื้อนอะไรเยอะเลยลูก ปากเปื้อนอาหารขาวเชียว เอด้าค่ะ พี่ภาวินมาถ่ายรูปกับน้องหน่อยเลย น้องเอด้ามาเล่นที่ศูนย์ค่ะ จ้ะ เออ พี่ภาวิน พี่ภาวินมาเด้อ มา พี่ภาวินเล่นอะไร เล่นรถเหรอ เมื่อกี้น้องเอด้าไปนั่งกินอาหารพี่ภาวินไม่ยอมไปกินด้วยน้ำเนื้ออะไรก็ไม่กิน น้องเอด้านั่งคนเดียวอ่ะตรงนี้ฮะ ไม่มีใครเล่นด้วย ว้าวบรอ
Nej, men det är nog... Ja, den är så.
Ja, precis. Det här, vi älskar att leva i mörkret här tror jag. Man får påminna oss om att tända lampor.
Behöver du någonting mer?
โอ้โหทำหน้าจื้อบูจื้อบู ทำหน้าจื้อบูจื้อบูอะคะหนู ดูอะไรดูนู่นเหรอ ดูนู่นเหรอ เอด้าดูนู่นเหรอ เอด้าดูนู่นเหรอคะ ดูนู่นเหรอคะ ดูนู่นเหรอคะ ดูนู่นเหรอคะ
Vad var det för pärlor?
Åh, hittade jag mig så gott.
Det är sånt där vi skulle ha ovanför mattan. Så fast lite större.
อย่านะ ตกนะ ตกนะ ตกนะ
Olika färger som
ตกนะคะ
Ja, men lite nästan som snurrar
น้องเอด้า สนุกไหมคะลูก
Jag satt ju någon gång och googlade bara, hur bygger man en boll? Och då kom jag på att jag skulle tova mina egna bollar och då blev jag lite så här,
คุยกับใคร คุยกับใครฮะ คุยกับใคร
Fast det är ju mysigt tycker jag.
คุยกับใคร คุยกับใคร
Mm, kan man sitta och göra
ทำอะไร กินเลยเหรอ
Och det blev liksom, det var något som liksom
กินเลยเหรอลูก เนี่ยพี่ภาวินเอามาให้เนี่ย พี่ภาวินเอามาให้เนี่ยอะไร พี่ภาวินเอานี้มาให้อะไร เห็นป่ะ
Har vi det? Vi hade ju en period när vi gjorde så mycket pärlplattor, men de har liksom jag fick besöka. Och vad du pratar!
Prata med sig själv.
Ja, hon pratar inte med dig. Och vem var det där som satt där?
Har en gubbe, var ska han vara? Har han någon bil att åka i?
ขอเก้าข้างหน่อยขอเก้าข้างหน่อยขอเก้าข้างหน่อยได้ปะ ขอเก้าข้างหน่อยได้ปะ
Ja, egentligen är det
ขอเก้าข้างหน่อยได้ปะ
men det ser ut som det. Det ser nästan likadant ut.
Tåg.
Ja, men nästan.
Ska du åka ner för backen här?
Behöver du gå på toa?
Det rullar ju den jättebra.
Behöver du gå på toa? Då kan du sätta dig vanligt då. Om du inte är på vanligt.
เอด้า เอด้า เอด้าค่ะ
Oj,
ไหนมาม่าสิมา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  Say mama
wow!
mama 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 mama
Oj,
Matilda! Kan du säga Matilda?
Jag sa till henne, mamma. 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 Mamma, mamma, mamma. Mamma. Mamma.
Kan lilla syster prata någonting?
Mamma. เอด้า mamma Mamma ก่อนเลย mamma mamma
Wow.
น้องเอด้า นี่อะไรนี่อะไรแล้วนี่อะไรเล่นป่ะเนี่ยอันนี้เล่นป่ะไม่เล่นเก็บแล้วนะ What? Har du kissat? Har du kissat? ฉี่เหรอสะดุ้งขนาดนั้นน่ะ ไปแล้วเอด้าสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะเฮ้เดวสิอ้าว อ้าวดึงออกมาทำไม ดึงออกมาทำไมคะ ดึงออกมาทำไมคะ ดึงออกมาทำไมคะหนู ดึงออกมาทำไมคะ
Aha.
ฮะ ดึงออกมาทำไมคะ หืม
Oj!
หืม ไปละเอด้าสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะเฮโดสวัสดีค่ะ เอด้าไปเล่นกับพี่ภาวินไปเล่นกับพี่ภาวินนะบ๊ายบาย